ขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการสนทนาเพื่อเปิดโลกทัศน์ท่านให้รู้จักฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้น
ช่วงเบ็ดเตล็ดเต็ดเต พูดถึงพลังในทางฮวงจุ้ยอย่างหนึ่งคือ ธรรมชาติ
ใช่
ที่เป็นต้นไม้ค่ะป๋า
อ่าต้นไม้
ซึ่ง เราจะเห็นว่า ท่านอาจารย์
อนุรักษ์ ถ้าอาจารย์ชอบต้นไม้ใหญ่ไม่ค่อยตัด
อือฮึค่ะ
เวลาเปิดพื้นที่อะไรเงี้ยท่านอาจารย์ก็จะพยายามให้เลี่ยง
อืม
นะต้นไม้ใหญ่ก็จะอนุรักษ์ไว้
รวมไปถึงไม่เปิดหน้าดินด้วยใช่ไหม
นะครับ ใช่หน้าดินก็ไม่เปิด
อืม
คือจำเป็นต้องใช้ขุดขุดแล้วก็กลบเลยไม่ทิ้งไว้อย่างนี้นานไม่ได้เพราะว่าพลังมันเสีย
ค่ะ นาน ป่าเขาเรียก เปิดไม่เปิดแผล
เออไม่เปิดแผลใช่
ที่ป๋าบอก ทีนี้ต้นไม้ต้นหนึ่งที่ตาโตอยากให้ทุกคนเห็นก็คือต้น
ยูคาลิปตัส
สีรุ้ง
สีรุ้งเจ็ดสี
เจ็ดสีวันนี้เจ็ด
<laughs> นี่ทำเป็นดาบมันนี้เจ็ดแสงเนี่ย
<laughs> จริงๆ
มันเป็นห้าสีก็ได้
ห้าธาตุ
จริงๆ คือมันสีมันเยอะมากขึ้นอยู่กับอายุมัน
ค่ะ อืม
ตอนอาจารย์ได้มาใหม่ๆต้นเล็กๆมันก็เป็นสีเขียวนะ
ต้นน้อยเราก็ยังนึกไม่ออกว่ามันเจ็ดสีห้าสีตรงไหนอะไรยังไง
เออ มันก็คล้ายๆยูคาลิปตัสแต่ว่ามันสียูคาลิปตัสมันจะสีน้ำตาลอันนี้มันอมเขียวๆ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างเท่าไหร่แต่พอโตขึ้นมาหน่อยปุ๊บมันก็เริ่มเปลี่ยนสีละมันก็เริ่มออกเขียวมากขึ้น
อ่า อืม
เริ่มมีลายแดงบ้างขึ้นทีนี้ตามช่วงอายุมันพอมันโตยิ่งโตมันก็จะยิ่งเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
แล้วจนสุดท้ายเนี่ยมันจะมีประมาณห้าสีในต้นเดียว
ค่ะ
อืม
นี่อยู่ ที่บ้านภูเขานี่น่าจะสัก6-7 ปีได้แล้วมั้ยเนี่ยต้นนี้
ได้มีหลายต้นด้วยนะ แล้วก็มีหลายที่นอกจากที่ใหม่ที่เป็น
The Jungle
The Jungle เนี่ยเออ
ก็จะมี
Jungle นี่ก็เป็นที่รวมของต้นไม้อาจารย์ก็อยากให้มารับพลังกันนะอืม
ค่ะ ป่าดูฟอร์มรูปร่างของเขาตอนนี้
สวยสวยสวย
สูง
ใช่
นะคะแล้วก็รอวันที่จะเปล่ง ประกายสี
ใช่
ออกมา ทีนี้ กล่าวถึงในทางฮวงจุ้ยแล้วอะ เมื่อเป็นสีก็คือห้าธาตุ
อ่าสีเนี่ยยิ่งที่มันวาไรตี้เนี่ยและความหลากหลายของสีมันเนี่ยมันก็เป็นการดึงดูดพลังเหมือนดอกไม้อะ
ค่ะ อือฮึ
คืออย่างใบไม้อย่างเงี้ยบางทีมันมีใบแดงใบเขียวปนกันอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็สร้างพลัง
ค่ะ อืม
เหมือนพรมเขียวแดงที่เราใช้อย่างนี้
อ่า
นะ
ค่ะ
มันก็หมายถึงความรื่นเริงอะไรเงี้ยแต่ว่ายิ่งที่มันมีสีโดยธรรมชาติของมันเอง หลากหลายสีเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ดึงดูดพลังมา นี่ถ้ามันใหญ่ๆนะไปกอดมันนะ
อ่า
ดึงดูดพลัง
นะ เนี่ยเห็นไหมท่านอาจารย์
ป่าชอบกอดมดกัด
ฮะ
ต้นไม้ใหญ่ๆไม่เราไปยืนโอบมัน
ละมดกัด อ่าฮะ
ดึงดูดพลัง
อ๋อ
มันมีพลังชีวิตไง
ค่ะ นะว่าท่านอาจารย์คัดเลือกต้นไม้แต่ละต้นเนี่ย
สวยๆทั้งนั้น
พิจารณา
แล้วก็ตำแหน่ง อาจารย์ก็จะมาเลือกว่าสมมุติถ้าจำเป็นต้องเพิ่มเติมอย่างนี้นอกเหนือจากธรรมชาติที่มันมีอยู่แล้วอะไรควรจะอยู่ตรงไหนเนี่ยท่านอาจารย์ก็จะเป็นคนชี้เป็นคนบอกว่าอันนี้ควรอยู่ตรงนี้นี่ควรอยู่นี้
ค่ะ อือฮึ
แล้วพอมันออกมามันก็ลงตัวพอดีทุกครั้งไปเราก็แปลกใจเหมือนกัน
ค่ะ เนาะ นอกจาก มีศาสตร์ศิลปะในเรื่องวิชาฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยเรื่องของพืชพันธุ์อาจารย์ก็ขึ้นชื่อว่าอันดับหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่แล้วความรู้เนี่ย เรื่องอย่างเรื่องในการตัดต้นไม้อย่างที่ป๋าเคยเล่าให้ฟังแล้วส่งรูปให้ตาโตดูเนี่ยอันนี้ก็เป็นศิลปะนะแล้วก็เป็นการผสมผสานหลักฮวงจุ้ย
อ่าค่ะ อ่า ค่ะ ช่วงวิชาการจ๊ะจ๋าวันนี้ก็จะพลาดไม่ได้กับเรื่องสำคัญที่ FC หลายคน ถามเข้ามา
ครับ
และก็อยากจะรู้รายละเอียดเรื่องของไทจีบ้าน
ไทจีบ้าน
ใช่ค่ะ ก็จะให้ลุงนัทนะคะ มาช่วยบอกกันเลยนี่เป็นตัวอย่างเราขออนุญาต
ครับ
บ้านหนึ่งหลัง
ครับ
เวลาที่ท่านอาจารย์ไปตรวจแล้วเราจะต้องเตรียมข้อมูลให้ท่านนะคะ
ฮะ
บ้านนี้มี2ชั้น
สองชั้น
ค่ะเวลาไปทำงานค่ะ ก็คือทีมงานจะ
ตีแบบแปลนบ้าน ชั้นล่างหนึ่งชิ้นแล้วก็ชั้นบนหนึ่งชิ้น
ทั้ง จะมี ชั้นล่างชั้นบน และอย่างบ้านนี้เป็นบ้านตัวอย่างที่เราถือว่าสมบูรณ์แบบนะคะเขามีการนำครัวไปสร้างไว้
นอกบ้าน
ภายนอกก็จะมีอีกแปลนหนึ่งที่เป็นแปลนครัวด้วย
เพื่อแปลนครัว
ทีนี้เราลองมาดูกันนะคะง่ายๆกันก่อน ที่เห็นนี่คือเป็นแปลน ชั้นล่างค่ะ
คือการหาจุดไทจีมันไม่ยาก คือเราใช้ ความกว้างของบ้านแบ่งครึ่ง นะฮะแล้วก็ความลึกของบ้านแบ่งครึ่ง นะก็มาตัดกัน ที่จุดกึ่งกลางบ้านไทจีคือจุดกึ่งกลางบ้าน
ค่ะ
นะฮะอันนี้เป็นการวัดที่ง่ายที่สุด นะฮะเมื่อเราได้ตรงนั้นแล้วเราก็เป็นการวัดทิศ ว่าณจุดกึ่งกลางบ้านเนี่ยนะบริเวณนี้ฮะ องศาเนี่ยจับ ไปทางหน้าบ้านเนี่ยกี่องศาเราก็ดูตามนั้นแล้วก็ ใช้อุปกรณ์ช่วยในการแบ่งทิศบ้านมันก็จะได้บ้านออกมาเป็น ทิศต่างๆรอบเป็นวงกลม360องศาก็จะได้ ทิศต่างๆของบ้านออกมาซึ่งมันต้องมีอุปกรณ์ช่วยเป็นแผ่น วงกลม พลาสติก
ไอ้ตรงกลางที่ สีชมพูนี้ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ตรงกลางชมพูเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่รอบๆจุดกึ่งกลางบ้าน นะฮะเขาเรียกว่าพื้นที่ไทจีหรือหัวใจบ้าน
ค่ะ
นะฮะ
อืม
คือถ้าเกิด เราแบ่งตรงนี้นะเพื่อให้รู้ว่า area ของพื้นที่ของกึ่งกลางบ้านเนี่ยมันจะกินพื้นที่ทั้งหมดของทุกทิศอยู่แล้วเราก็จะดูต่อว่า จะไปทับอะไรอย่างเช่นบันไดบ้านห้องน้ำไหมหรือว่าเราตำแหน่งนอนเราทับไหมเนี่ยเราจะดูตรงนี้เพื่อทำการวิเคราะห์
อืม
นะฮะว่าหัวใจบ้านเนี่ยจริงๆอ่ะมันควรจะ เป็นพื้นที่ที่เปิดโล่งว่างกว้างเอาไว้นะฮะเราจะไม่ค่อยมีเอาของหนักของอะไรเนี่ยไปตั้งวางทับ นะฮะตัวนี้ถ้าเกิดบางท่านบอกว่าอ้าวแล้วฉันจะแบ่งยังไงให้รู้ว่าเป็นทิศคือมันต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนิดนึงนะฮะมันต้องใช้อุปกรณ์ช่วย เดี๋ยวครั้งหน้าจะเอาแผ่นตัวอย่างมาให้ดูว่าอุปกรณ์ช่วยนี่เป็นแบบไหน แต่ตอนนี้หมายความว่าวิธีการง่ายๆคือเมื่อเราหากึ่งกลางสมมติตรงนี้5เมตรก็คือ
ค่ะ
2.5 เราก็ลากเส้นตรงลงมา
ค่ะ
ถ้าเกิดตรงนี้ความยาว8เมตรก็คือแบ่งครึ่ง4เมตรแล้วก็ลากตรงกันเข้าไปก็จะหาจุดกึ่งกลางเรียกจุดไทจีของพื้นที่บ้านนั้นๆได้ครับ
อืม ค่ะ อ่ะแล้วก็แต่ละชั้น
ก็ทำวิธีการเดียวกัน
ก็ต้องทำเหมือนกัน
ใช่ฮะวิธีการเดียวกัน
นะคะ
คือบางบ้านเนี่ยบางที บางบ้านชั้นล่างอาจจะเล็กกว่าชั้นบน หรือบางบ้าน ชั้นบน อาจจะเล็กกว่าก็ได้แล้วแต่เพราะว่ามันอยู่ที่สัดส่วนของการก่อสร้างซึ่งเราตอบไม่ได้ นะฮะอันนี้ก็คือเขาก็แบ่งแบบพอดีบ้านลักษณะเนี้ย เป็นบ้านที่แบบพื้นที่เต็ม
ง่าย ค่ะ
มันก็เลยไม่มีส่วนแหว่งส่วนเว้านะฮะมันก็ไม่มีส่วนแหว่งเพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกับ
อืม
แบ่งครึ่งเลยนะฮะอย่างที่บอกถ้า5เมตรก็แบ่งครึ่ง 2.5 ตรงนี้8เมตรก็แบ่งเป็น4นะฮะแล้วก็แบ่งครึ่งกันเลยแล้วก็หาจุดกึ่งกลางแล้วก็วัดองศาแล้วถึงจะมาแบ่งใช้อุปกรณ์ในการแบ่งทิศ ไปได้ทิศต่างๆกัน
อืม
เช่นกันก็เกิดถ้าเกิดเป็นห้องครัว ทำไมห้องครัวต้องหาไทจีเพราะว่าห้องครัวเนี่ยถ้าจะให้กำหนด ตำแหน่งในการตั้งเตาเราต้องวางนอน
อ๋อค่ะ อืม
ก็คือมันจะมีตำแหน่งของประตูทางเข้านะฮะประตูทางเข้านะฮะตำแหน่งของซิงค์น้ำตำแหน่งของเตาอะไรเงี้ยแล้วก็จุดกึ่งกลางห้องเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถแบ่งทิศต่างๆแล้วก็วางตำแหน่งเตาได้ตามที่ท่านอาจารย์ผู้กำหนดให้แล้วก็ตำแหน่งซิงค์น้ำต่างๆก๊อกน้ำดื่มต่างๆอะไรเงี้ยนะฮะก็กำหนดไว้ ในพื้นที่ของครัวโดยตรง
อืม
ก็คือต้องใช้หาจุดไทจีของห้องครัวเองโดยตรงก็จะได้อย่างนั้นไป
เดี๋ยวเรามาดูในตอนต่อๆไปนะคะที่มีบ้านลักษณะต่างๆว่าเราจะหาจุดกึ่งกลางบ้าน อย่างไร
ครับ
ช่วงประสบการณ์เด็ด ช่วงนี้มันต้องเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะคะ
ช่วงนี้เป็นอย่างนี้ทุกครั้ง
หลายๆคนที่ดูชื่นชอบช่วงนี้มากนะคะ
ฮะ แต่ถ้าใครคิดว่างมงาย ปล่อยผ่านไปเลยนะคะ เขาบอกเลยนะคุณรู้ไหมว่าคำว่างมงายหมายถึงว่าอะไร
หมายความว่า
เชื่อโดยไม่มีเหตุผล
อืม
แต่ขอบอกนะคะว่าในวิชาฮวงจุ้ยนี้ เราเชื่อเพราะว่าเราพิสูจน์มาแล้วนะคะไม่ได้เชื่อโดยไม่มีเหตุผลแล้ว ทุกๆสิ่งที่เราอธิบายในนี้เนี่ยก็คือ มันมีทฤษฎี มันมีการพิสูจน์
ค่ะ
มันมีการลองมาแล้วมันมีการบันทึกไว้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเรียกว่างมงายเนี่ยก็อาจจะ
อือหือ
ต้องใช้ต้องเรียกว่าอะไรนะ มันมีความหลงไหลในศาสตร์วิชามากกว่าแล้วก็
อืม
ยิ่งเราเรียนเนี่ยแล้วก็หรือว่ายิ่งเรารู้ แล้วเราออกไปข้างนอกมาเยอะเราเห็นเรื่องราวเราเห็นรูปแบบมาเยอะแล้วก็เรื่องราวที่เราอ่านเรื่องราวที่อาจารย์เคยทำนายไว้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
หรือว่าเวลาไปนั่งที่ไหนแล้วอาจารย์บอกได้เลยว่าชีวิตคุณจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้โดยที่ดูแค่จากบ้านจากชัยภูมิที่ตั้งเนี่ยมันก็เลยทำให้เรา งมงายเชื่อ เพราะว่าเราพิสูจน์มาแล้วนะคะค่ะ
สัมผัสได้จริงเป็นเรื่องของพลังอย่างเช่นเรื่องนี้
สัมผัสได้จริง ใช่ ตึกแถว4ชั้นใช่ไหม 4 ชั้น
ใช่ค่ะใช่ใช่ เราก็กระจายกำลัง
เราก็กระจายกำลังเพราะว่าเวลาเราทำเนี่ย1ชั้น ก็1ไทจีถูกไหมคะก็ต้องทำกันแหละทำ1ชั้น1คน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าวันไหนคนน้อยก็เหมาไปเลยจ้ะจะ3ชั้น2ชั้นว่าไปทีนี้ด้วยความที่ตึกมันสูง
ค่ะ
เราก็ต้องทำชั้น1แล้วก็ทำชั้นที่เจ้าบ้านนอนเจ้าบ้านใช้งานก่อน
อืม
พอเป็นชั้น4เราก็บอกว่า ป๋าว่าง ให้ป๋าขึ้นไปเช็ค <laughs> ป๋าก็จะบ่นเล็กน้อยให้ขึ้นไปอีกแล้วสรุปแล้วเราให้ป๋าเช็คตั้งแต่ไทจีตั้งแต่ชั้น2ชั้น3ชั้น4มาเลยให้ป๋าเช็คมาทีเดียวนะคะ
ค่ะ เหตุผลของป๋าคือขึ้นชั้นบนป๋าจะเหนื่อยแต่เหตุผลของเราคือเราไม่กล้าขึ้น
<laughs> คืออย่างนี้ตอนนั้นเรายังไม่รู้แต่ด้วยความเงียบไงเพราะว่าจริงๆแล้วมันเขาเรียกว่าอะไรนะแล้วบ้านทาสีเขียวจำได้
อืม แต่มันมืด ใช่ใช่
ทาสีเขียว
มันมีความเป็นหยินอึมครึม
ทีนี้เจ้าบ้านเนี่ยใช้ชั้น2ชั้น3ชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4เนี่ยโล่งๆว่างๆ
ค่ะ
ทีนี้เจ้าบ้านก็ถามแล้วถามอีกจะเข้าไปดูทุกห้องไหมครับจะเข้าไปดูทุกห้องไหมครับเราก็ เอ๊ะทำไมมีอะไรแต่ตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไรเพราะว่า
ไม่คิด
มัวแต่ทำแปลนไง
ช่วงเวลานั้นไม่เคยคิดอะไรทั้งนั้นทำงานอย่างเดียวเลย
ใช่ ป๋าก็บอกว่าอ๋อไม่ครับไม่ครับแค่เช็คที่จีข้างนอกแค่เช็คที่จีข้างนอกไม่เปิดหรอกพี่ไม่เปิด
ทำ อืม
ในคือเราดูแล้วเจ้าบ้านไม่เต็มใจให้เปิดเราก็ไม่เปิดไม่เป็นไรไม่เปิดประตูห้อง แต่ตอนอาจารย์มา ก็เดินตามขึ้นไปแล้วบอกว่า พี่คะตกลงห้องเนี้ยเปิดได้ไหม ได้ครับได้แต่อย่าเปิดประตูตู้แล้วกัน เกี่ยวอะไรวะ
ประตู
ทำไมจะต้องดูประตูตู้ทำไมจะต้องเปิดไม่อ๋อไม่ค่ะไม่แค่ประตูห้องเปิดเข้าไปเอ้าห้องโล่งๆมี
อืมมีตู้เสื้อผ้าอยู่หนึ่งตู้
อยู่หนึ่งหลังอยู่ตรงนั้นอยู่ในมุม
อ่าฮะ
เขาก็บอกแค่ไม่เปิดประตูตู้ก็พอครับ โอเคไม่เป็นไร เกิดอะไรขึ้นไม่ให้เปิดประตูตู้
ค่ะ
เจ้าบ้านลงมานั่งสารภาพข้างล่างค่ะณขณะที่นั่งลงปุ๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อย อาจารย์ครับเขาอยู่ในตู้นั้นไหมครับ มันคืออะไรคะ ดีนะวันนี้ไม่ได้ทำแปลนชั้นบน มันคืออะไรครับพี่ ก็ตามปกติเนี่ยจะมี ผู้หญิงพลังงานบางอย่าง
อ่าพลังงานบางอย่าง
เอาเป็นว่าอย่างนี้เขาบอกเลยว่าคนในบ้านจะเห็น ผู้หญิงคนนี้ แล้วเขาจะมาคือเขาอยากมาอยู่ด้วยเขามาอยากอยู่กับคุณเจ้าบ้านคนนี้เจ้าบ้านเล่าเองเลยว่า เหมือนมาขอเป็นเมียอีกคนน่ะ
เหมือน สวยด้วยแล้วเหมือนมานอนด้วยในยามค่ำคืน
ใช่ ใช่
อุ้ยขนลุก
มาดูแลออกมานู่นนี่นะ
เออ
แล้วคือเขาก็จะอยู่ในตู้นั่นแหละ
เช้าขึ้นก็กลับเข้าตู้
ประมาณนั้นถึงบอกแล้วว่าอย่าเปิดตู้ก็พอ
อ่า
ขอแค่นั้นแต่คนในบ้านเนี่ยคือ พอค่ำมาเนี่ยนะ อย่าคิดคือไม่มีใครกล้าเดินขึ้นข้างบนอ่ะเพราะว่า
แยกย้ายแยกย้ายแยกย้ายเข้าห้องใครห้องมัน
เพราะบางทีเขาจะชอบเขาก็ชอบเดินสวนมา อาจารย์ก็เลยบอกว่า ก็ในเมื่อเขาอยู่ตรงนั้นแล้วก็ ตั้งโต๊ะเครื่องแป้งให้เขาเลย
ใช้ให้เป็นประโยชน์ซะ
ในเมื่อห้องนั้นไม่มีคนใช้ใช่ไหม
อืม
ก็ตั้งโต๊ะเครื่องแป้งให้เขาเลย
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำหอมน้ำอบซะแปะหวีผมกระจกอะไรเงี้ยเอาให้ครบ
อืม อืม
แล้วก็บอกเขาว่า มาอยู่ด้วยแล้วก็ช่วยกันทำมาหากิน ประมาณนี้แหละ
หลังจากนั้นเราก็ได้รับการรายงานว่าเขาก็ขายของ
ง่ายๆ ขายดีขายดีเป็นเทน้ำเทีท่าจ้า
ดิบขายด กลางคืนก็มีความสุข
ฮะ <laughs> ไม่เป็นไรกลางคืนน่ะอยู่กับภรรยาที่เป็นคนนั่นแหละค่ะไม่เป็นไรเขาก็มีความสุขของเขาแล้ว
อ๋อ นึกว่าเขาอยู่ตรงกลางซ้ายภรรยาขวาโต๊ะเครื่องแป้ง
แล้วก็ อันนี้เราก็ไม่รู้เนอะเขาอาจจะ
สวยสวยแต่เขาบอกว่าสวยเขาบอกว่าสวยสวยมาก
มีมื้อดึกก็ได้ใช่ใช่แต่เขาบอกว่าเป็นผู้หญิงสวยแล้วไม่ได้ออกมาในแนวน่ากลัวเลยนะคะแล้วเขาก็บอกชัดๆเลยว่าเขาอยากมาอยู่ด้วย
เออ อืม อืมหล่อเนาะพี่คนนี้
หล่อขนาดไหนสวยขนาดไหนก็อย่าเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณมาก
ค่ะ
จ้ะ
ฮวงจุ้ยในใจแห่งฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่า
หนังสือที่ดีมีอยู่มากมายหลายล้านเล่ม ซึ่งคงไม่มีเวลามากพอที่จะอ่านมันให้หมดเสียทุกเล่ม แต่เราก็มีเวลาที่มากพอที่จะเลือกอ่านบางเล่มที่ดีที่เหมาะสมกับชีวิตของเรา นี่ครับ แนะนำ
เช่น
เล่มนี้เลยครับนี่
และนี่คือฮวงจุ้ยในใจเพราะฉะนั้น
อ่า
มีรางวัลให้สำหรับ FC ที่คอมเมนต์
อืม
ติดตาม
ครับ
นะคะแล้วก็จากการอ่าน
ฮะ
และเลือกมาแล้วค่ะคุณแตง
อ๋อเหรอครับ
เพราะว่าเท่าที่เห็นกับจากการพิมพ์เนี่ยมันมี การบ่งบอกถึงว่าเขามีจิตใจมีฮวงจุ้ยในใจที่ดี
อืม
นะคะ ต่อวิชาคุณหญิงแย้มศรีนะคะตัวสะกด
อืม
YING นามสกุล
อ่า
YAEMSRI เนี่ยแหละแย้มศรี
ถ้า อ่านผิดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ
ค่ะเขาจะเม้นมากราบสวัสดีท่านอาจารย์เจ้าค่ะสวัสดีทีมงานทุกคนแล้วก็ทักทายทีมงาน
ครับสวัสดีครับ อืม
มีการน้อมรับ ในคำอธิบายคำบอกกล่าวของพี่ๆทีมงานทุกคนเราว่าเขามีฮวงจุ้ยในใจที่ดีดีเพราะฉะนั้นติดต่อรับอัญมณีได้ที่ตาโต
ครับ ยินดีด้วยนะครับ
ในห้องเรียนอาจารย์หม่านะจ๊ะทุกครั้งที่มาให้แคปเจอร์หน้าจอนี้ไว้ตาโตขึ้นไว้ให้
ครับ อ่า โอเค